ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็จะเห็นตอนต้นคลิปเนาะ ว่าจะเป็นปลาทองที่ถูกที่ถูกปลาเลเทลกัดนะครับ อ่าแล้วก็ นี่ซื้อปลามาใหม่อีกนะครับ นะครับ ในนู้นก็จะเป็นไม่ใช่ปลาไหลหรอกครับ เป็นปลากาย อันนี้ก็จะเป็นปลาทองนะครับ กำลังกักโรคไว้อยู่ ตะกี้ผมเห็นปลาคาร์ฟตัวนี้ครับ กระโดดออกมา ตัวเนี้ย มันกระโดดออกมาเกือบตายเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มจะ ดีแล้วดีแล้วนะครับกำลังทำอย่างนี้อยู่เลย อ่า ตอนนี้ก็เริ่มหายละ มันกระโดดออกมานะครับ ต้องมีอะไรกันไว้สักหน่อย เพราะว่าปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ตกใจง่ายนะครับ แล้วก็เหมือน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสีแบบ สีธรรมดาเนาะ เป็นสีที่เห็นทั่วไปได้อะ เนี่ย สีแบบนี้เลย มันเป็นสีที่เห็นทั่วไปได้นะครับ อืม แล้วก็ปลาทองนะครับ ปลาทองใหญ่นะ อันนู้นก็จะเป็นปลากาย อ่า ก็ มีเท่านี้แหละครับ ตู้ใหญ่ก็ยังยังไม่ให้ดูนะครับ อ่า ก็ ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย